โอเค อ่ามาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาละ เอาเลื่อนมาค่ะคุณป้าเปิ้ล คุณป้าเปิ้ลเลื่อนอันนี้มาให้เห็น อืม
โอเค
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะไม่ก็ได้ ได้ยินไหมคะ อ้าว
Test
ได้ยินไหมคะ อ๋อได้
Test test
อ๋อโอเค
Test สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน
สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะและก็มีป้าเปิ้ล
สวัสสวัสดีค่ะป้าเปิ้ลค่ะ
วันนี้ อ่า อ่าป้าเปิ้ลค่ะนะป้าเปิ้ลเนี่ยมาเพื่อพี่น้องโดยเฉพาะเลย
อือฮึค่ะ
นะคะ อ่าวันนี้ป้าเปิ้ลจะมานะคะ
จุดธูป
อ่าจุดธูปบอกตัวเลขนำโชคให้กับพี่น้องละค่ะนะคะ
พรุ่งนี้วันรวยแล้วนะคะ
อ่าพรุ่งนี้วันรวยพี่น้องคะสวัสดีมากเลยหูยสวัสดีค่ะยี่สิบห้าท่านเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากคุณป้าหมอทักทาย ไม่ครบทุกคนเนาะเนื่องจากว่าไม่ได้ใส่แว่น <laughs> มองไม่ชัดนะประเดี๋ยว
ใช่ <laughs>
จะทำนายดวงใครเฮงมีโชคลาภให้กับพี่น้องเที่ยวนี้ถ่ายทอดสดนะคะแล้วก็มีป้าเปิ้ลมานะพบปะพี่น้องด้วยป้าเปิ้ลนี่สายมูโดยเฉพาะเลย
จ้ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเลขนะ
จ้ะ
ดูให้จบนะดูให้จบนะคะพี่น้องคะรับฟังรับ
ดูให้จบดูให้ครบ
ดูให้ครบและประเดี๋ยวท้ายคลิปก็จะมีเลขธูป
จุดของ
ของ
ป้าเปิ้ลท้าวเวสสุวรรณไอ้ไข่
อืมน่ะเลขธูปของคุณป้าเปิ้ลนะคะเอาละค่ะนะคะเพื่อไม่เสียเวลา เพื่อไม่เสียเวลา ปรากฏว่า เอ่อไม่ไม่มีป้ายนะวันนี้ไม่มีป้ายพี่น้องต้องต้อง เพราะว่าเป็นถ่ายทอดสดเนาะ
จ้ะ
พี่น้องจะต้องรับฟังให้จบนะหรือไม่ก็ก้อยแบล็กเอานะเพราะว่าไม่มีไม่มีป้ายวันเกิดนะคะที่เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารเนี่ยนะให้เพราะว่าไลฟ์สดนะคะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องคะทำจิตให้นิ่งนะถามไพ่ยิปซีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ
อ่านะคะนอกนะสบายดีค่ะป้าเปิ้ลสบายดีไหมป้าหมอสบายดีไหมสบายดีค่ะนะคะสบายดีไงนะคะแล้วก็ พี่น้องทำจิตให้นิ่งนิดนึงนะเกิดวันไหนก็ประเดี๋ยวถึงวันนั้นก็อธิษฐานจิตขอครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีนะคะ
ค่ะ
ว่า ให้เป็นแนวทางว่าในงวดนี้ ในงวดนี้ควร
จะมีโชคไหม
อาจจะมีโชคไหมควรที่จะเสี่ยงได้
อ่า ใช่
มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะป้าเปิ้ลเนาะเออนะคะเป็น
ใช่ใช่จ้ะ จะได้ หลุดหนี้หลุดสินกันนะคะ
อ่ะใช่ค่ะนะอ่าบางคนรวยอยู่แล้วเขาไม่มีหนี้สินอ่ะรวยอยู่แล้วให้รวยอีกอ่าหรือไม่ก็ในลักษณะของว่าจะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนนะเป็นแนวทางเนาะ
ใช่ ไปรวยอีก จ้ะ จ้ะ
เป็นแนวทางนะคะจ้ะนะเป็นแนวทางเอาละค่ะไม่เสียเวลานะป้าเปิ้ลนะ
ค่ะ จ้ะ
ป้าเดี๋ยวนะคะจะทำนายดวงนะคะในแต่ละวันเกิดนะคะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ก่อนเนาะอ่าวันอาทิตย์นี่ขออนุญาตให้ป้าเปิ้ลนะเป็นผู้จับให้นะในวันนี้นะนะคะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าป้าเปิ้ลเกิดวันอาทิตย์นะ
วันเกิดป้าเปิ้ลด้วยค่ะ ค่ะ
และก็อาจจะมอบดวงดีๆให้กับพี่น้องที่เกิดวันอาทิตย์นะอ้าวว่าอย่างนั้นวันเดียวกันนะป้าเปิ้ล
จ้ะ วันเดียวกันนะคะ อ่า
อ่าจับเลยนะสี่ใบนะคะป้าเปิ้ลนะอ่าจับเลยสี่ใบ <laughs> จับเลยสี่ใบ
โอเคค่ะ
อ่าได้แล้วนะคะเอานะพี่น้องวันอาทิตย์สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ หาคมนี้นะคะ
จ้ะ ที่สามเอ็ด
อ่า
สามเอ็ด
อ่าวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ยตายแล้วสามสิบเอ็ดเหรอ
สามเอ็ด ออกสามเอ็ดค่ะ
ออกสามสิบเอ็ดเนาะ
จ้ะ
ออกสามสิบเอ็ดนะคะอาจจะสะดุดสะดุดนะคะอาจจะสะดุดสะดุดอ่าเพราะว่าเราไลฟ์สดนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนในไอ้นี่ไปเปลี่ยนในในป้ายเมื่อกี้พิมพ์ผิดนะคะเอาวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ อ่าฮะ วันจันทร์ตรงกับวันจันทร์นะคะ
คนที่เกิด อ่าคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดูว่าจะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนปรากฏว่าไพ่ใบแรกขึ้นห้าเหรียญนะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกว่าต้องการใช้เงินเงินน่าจะไม่พอแล้วก็มีความหวังมากเลยนะคะกับการที่จะต้องถูกหวยนะถูกรางวัลในเที่ยวนี้นะในไพ่ก็บอกแบบนี้ค่ะนะคะ
ใช่ใช่ ต้องการเงิน
อ่าต้องการเงินนะใช่ไหมป้าเปิ้ลเนาะ
จ้ะใช่ใช่ค่ะ
อ่าและก็กลุ้มอยู่เครียดอยู่ <laughs> เครียดอยู่นะคะเครียดและก็กลุ้มอยู่ว่าเอ๊จะได้ไหมยังไงนี่เป็นแนวทางได้ละเที่ยวนี้นะคะ
จ้ะ
เป็นแนวทางได้ละเที่ยวนี้นะคะนะคะสุดท้ายแล้วจะมีเหรียญขึ้นมาไหมนะเกี่ยวกับเรื่องของงานล่ะนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานแต่ว่ามีเหรียญอยู่ก็อนุญาตให้เสี่ยงได้นะคะ
จ้ะ
แต่อย่าเยอะนะคะเพราะว่ามีความกลุ้มใจอยู่นะและมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายนะคะมีมีรายจ่ายที่จะต้องจ่ายเกิดขึ้นเนาะในต้นเดือนนี้สิ้นเดือน
แต่แต่ก็ต้องเสี่ยง
อ่าก็ต้องต้องต้องเสี่ยงนะคะขึ้นอยู่กับกำลังของเรานะคะพี่น้องขานะเอาอย่างนั้นกันสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์อ่ะคราวนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะคะดูนะว่า
ก็ต้องเสี่ยง ต้องเสี่ยงกัน
ตัวเลขมาจากไหนถ้าจะถามตัวเลขนะคะว่ามาจากไหนนะตัวเลขของพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่พี่น้องวันอาทิตย์ขอพรละนะคะอืมขอพรก่อนหน้านี้นะจะเป็นองค์เทพที่เออบุญเป็นบุญของตัวเองนะคะอ่าขอพรไว้แล้วหรือยังเลขนั้นแหละนะคะหรือเลขที่เราคิดอยู่ในใจนั่นแหละนะคะอ่าเอามาเสี่ยงนะว่าอย่างนั้นเนาะและก็บอกว่าเน้นเลขบนนะคะ
บุญของตัวเองเอาบุญบุญ จ้ะ
<laughs> เน้นเลขบนนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเที่ยวนี้นะเน้นเลขบนและก็เลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้เลขอะไรพี่น้องวันอาทิตย์จดเลยนะคะเพราะว่าป้าหมอไม่ได้ไม่ได้พิมพ์ให้นะคะ
จ้ะ
เออมีเลขห้ามีเลขแปดมีเลขเก้านะคะ
สวยมากเลย
อ่า ห้าแปดเก้าและก็แปดอีกตัวหนึ่งนะคะเบิ้ลแปดนะคะ
ห้าแปดเก้าแปด
นะ อ่าห้าแปดเก้าแปดใช่ไหมป้าเปิ้ลนะ
อ่าห้าแปดเก้าแปด
เออนะอ่าวันอาทิตย์ป้าเปิ้ลมอบโชคนะมอบโชคให้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเลขนี้เลยชุดนี้เลยเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกันเนาะกดแชร์ด้วยนะคะกดไลค์ให้หน่อยนึงนะคะพี่น้องค่ะนะเพื่อเปิดการมองเห็นสวัสดีค่ะนะสวัสดีน้องทุกคนค่ะนี่เอาขอให้พี่น้องวันอาทิตย์เฮงๆค่ะ
นะคะ ค่ะโชคดีนะคะโชคดี
เอาอ่าโชคดี อ่ะต่อไปพี่น้องวันจันทร์คุณป้าหมอจับนะฮะพี่น้องวันจันทร์เสียงได้ไหมอยาก
อ่าโอเค อยากดู
ถูกอยากดูนะพี่น้องวันจันทร์อ่าพี่น้องวันจันทร์อ่า
ได้ไม่ได้ก็ต้องเสี่ยงนะได้ไม่ได้ก็ต้องเสี่ยงเออ
พี่น้องวันจันทร์นะคะฟังให้ดีนะคะเที่ยวนี้ค่อนข้างสวยนะคะมีไพ่เดินทางขึ้นมาชาริอตและก็มีไพ่ สี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้านะคะเออเป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยและก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางอนุญาตได้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องวันจันทร์นะขออีกใบหนึ่งนะคะอ่าไพ่ครอบครัวขึ้นนะคะไพ่ครอบครัวขึ้นอนุญาตได้เสี่ยงเหมือนกันนะ
อืม
<laughs> อนุญาตได้เสี่ยงเหมือนกันนะคะเที่ยวนี้สวย นะคะและก็ไพ่ห้าดาบขึ้นนะคะสำหรับห้าดาบเนี่ยบอกว่าอย่าเยอะ นะและเวลาจะเสี่ยงนะคะพี่น้องดูดีๆนะคะอย่าฝากใครซื้ออ่าว่างั้นเนาะอย่าฝากใครซื้อนะคะซื้อเองนะคะให้ซื้อเองนะอย่างนี้เลยอ่าฉะนั้นเมื่ออนุญาตได้เสี่ยงแล้วพี่น้องวันจันทร์เที่ยวนี้นี่ก็บอกว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะหนึ่งมาจากตัวเลขคือรถพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆอันที่สองมาจากเลขที่บ้านละค่ะนะคะอ่าเพราะว่าอันนี้คือที่อยู่อาศัยให้โชคนะคะที่อยู่อาศัยให้โชคนะคะพี่น้องวันจันทร์นะวันนั้นสอง guideline ค่ะเที่ยวนี้นะคะสอง guideline ก็คือหมายความว่ามาจากเลขอ่ารถเลขพาหนะและก็มาจากเลขที่บ้านที่อยู่อาศัยนะคะอ่าทีนี้เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรนะคะอ่าจดนะคะมีเลขเจ็ดนะคะ มีเลขสี่นะคะและก็อีกสองตัวนะ หนึ่งศูนย์ อ่าเจ็ด
เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์
สี่ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์อุ้ยน่ารักมากเลยหนูพิมพ์ตัวเลขก็เรียบร้อยนะพี่น้องในช่องเนี่ยนะคะ
โอเคค่ะ อ่า โอเค
เอาละค่ะขอให้พี่น้องวันจันทร์เฮงๆเลยค่ะ
ต้องซื้อเองนะคะซื้อเองระวังเราเป็นเป็นหวยบนเราเองอีก
อ่า อ่า อ่าใช่ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม ฝากคนอื่นซื้อไม่ได้วันจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะฝากคนอื่นซื้อไม่ได้นะคะเพราะว่าประเดี๋ยวเกิดว่าถูกขึ้นมานี่จะโดนบั่นทอนนะคะอย่างนี้เลยนะขึ้นห้าดาบอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ อ่า อืม
ป้าเปิ้ลคะ อธิษฐานแล้วนะธูปนะจุดได้เลยเพราะประเดี๋ยวก็ก็จะเนี้ยเดี๋ยวให้ป้าเปิ้ลนะคะจุดธูปเนาะอ่าจุดธูปนะคะแท่งนี้นี่เป็นของ
จะอธิษฐาน โอเคค่ะ
ของ พ่อปู่
พ่อปู่
ของพ่อปู่พญานาคนะคะนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเปิ้ลบอกอีกทีหนึ่งเนาะอ่าอ่าเป็นแนวทางนะคะเผื่อว่าปู่ให้โชคลาภพี่น้องนะคะนี่อย่างนี้ อ่า
ไม่เป็นไรป้าเปิ้ลจุดไปทางแล้วก็
อ่าป้าเปิ้ลอ่า
ดูดู แม่หมอดูไปทาง
อ่าดูไปพังอ่าทีนี้มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันอังคารเที่ยวนี้เสี่ยงได้ไหมนะนะคะขึ้นเดอะมูนมีความกังวลอยู่ลึกๆว่าจะเสี่ยงดีไหมจะยังไงนี่นะคะสำหรับเดอะมูนนี่อย่าคิดเยอะนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันอังคารนะถ้ามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมีโชคเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงนะถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ไม่มีก็คือเป็นศูนย์ไปเลยนะนี่อย่างนี้เลยนะเดอะมูนไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะถ้าเสี่ยงก็เสี่ยงแต่ว่าใบที่สามขึ้นไม่ค่อยโอเคนะคะสี่ดาบนี่ก็บอกว่านอนหยุดสักงวดหนึ่ง
ใช่ หยุดหยุด
หยุดสักงวดหนึ่งก็
หยุดหยุดนอนนอนสักงวดหนึ่ง
นอนสักงวดหนึ่งก็ยังดีนะ <laughs> เพราะว่าไพ่บอกว่ามันไม่สวยนี่เห็นไหมคะเออถ้าเราไม่มีความมั่นใจหรือเราไม่พร้อม
ค่อยงวดหน้าอีก
หยุดสักงวดหนึ่งก็ยังดีนะไพ่บอกแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันอังคารนะคะนอนนิ่งนะคะและก็บอกว่าโชคลาภมาจากลูกค้ามาจากงานเป็นหลักละค่ะนะคะอืมนี่เห็นไหมคะ อ่ามีสองไม้เท้าแล้วก็มี เอ่อราชาไม้เท้าเนี่ย เงินมาจากงานเป็นหลัก
ใช่
นะเพราะไม่มีเหรียญนะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเขาบอกเลยว่าดวงใครดวงมันนะพี่น้องวันอังคารบางท่านนั้นเนี่ยก็ถูกแล้วถูกอีกนะแต่ว่าในเที่ยวนี้นะคะไพ่ชี้มาบอกว่าคุณนอนสักงวดหนึ่งดีไหม
ใช่
อ่าพักผ่อนก่อนดีไหมอ่าพักผ่อนก่อนดีไหมนะคะ
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน เอาเงินเก็บนิ่งๆก่อน
อ่าเอาเงินเก็บนิ่งๆก่อนนะคะแต่เดี๋ยวมีเลขปู่นะอธิษฐานขอปู่นะคะแล้วก็เลข
โปกับไอ้ไข่
ไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับเนี่ยนะก็แล้วแต่นะคะพี่น้องขาขอเข้านะประเดี๋ยวนะมีเลขนะอ่านะคะนี่คุณป้าเปิ้ลกำลังอธิษฐานจิตแล้วก็นะคะจุดให้กับพี่น้องอยู่นะคะเอาละค่ะพี่น้องวันอังคาร
แล้วแต่บุญของใครนะคะ
ถ้าจะถามว่าถ้าใครจะเสี่ยงก็ไม่ได้ว่าก็บอกแล้วนะคะ และตัวเลขมาจากไหนก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะเป็นเลขประจำตัวของเรานะคะนี่นอนเฝ้าอยู่นะ
อืม
เอามาเสี่ยงได้ใกล้ลายเดียวพอค่ะ
เอาเล็กๆน้อยๆหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอ
เล็กๆน้อยๆเนาะส่วนเลขหน้าไพ่อ่า หอมปากและก็หอมคอแน่
ใช่
และก็เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไร มีเลขสอง หนึ่งแปด นะคะและก็ สี่
สองหนึ่งแปดสี่
สองหนึ่งแปดสี่เลขหน้าไพ่ค่อนข้างที่จะเป๊ะนะคะนะเออสวยสวย
เออ ใช่ สวยนะสวยสองหนึ่งแปดสี่
สองหนึ่งแปดสี่ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้
นี่ของแต่ละวันนะคะนี่ของแต่ละวัน
โชคดีค่ะของแต่ละวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะคะ พุธกลางวันนะคะขี้เหนียวจังเนี่ยเหนียวเงินกลัวจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่ดูว่าโอ้ยนะเงินก็แค่นี้ก็แล้วแต่นะคะพี่น้องแต่ขึ้นเหรียญถ้าขึ้นเหรียญนี่ก็อนุญาตให้เสี่ยงได้นะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนี่อย่างนี้นะคะและก็ น่านะคะขึ้นหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าก็งานมาจากโปรเจกต์งานเป็นหลักเงินมาจากโปรเจกต์งานเป็นหลักนะคะนี่อย่างนี้
งานเด่นงานเด่น
อ่างานเด่นแต่ว่าพี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีพันธะกับผู้ที่มีอำนาจหรือนายทุนหรือเจ้าหนี้อยู่นะคะเพราะนั้นอยากต้องการที่จะเสี่ยงโชคเพื่อที่จะ จ่าย มีโอกาสนะอ่าอนุญาตให้เสี่ยงนะคะนี่จะเป็นแบบนี้นะจะได้ปลดหนี้สักทีหนึ่งนะใครที่เป็นมีพันธะอยู่นะคะ งานจริงๆด้วยนะคะเงินมาจากงานจริงๆด้วยนะคะสิบไม้เท้านี่นะคะแบกอยู่แต่ว่า แต่ว่านะคะแต่ว่านะคะอ่ามี เหรียญ มีเหรียญอยู่ก็คือให้เสียงได้นั่นเองค่ะนะคะ
ค่ะลูก
ให้เสียงได้นั่นเองค่ะ
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เอาละค่ะนะคะเลข
นะอัดคลิปอยู่
นำโชคมาจากไหนเลขนำโชคมาจากไหนก็คือเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรเหมือนกันเป็นเลขประจำตัวนี่เห็นไหมคะเป็นเลขประจำตัวของพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะอ่าส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรเที่ยวนี้ นะคะสวัสดีครับอ่ามีเลขสี่ หนึ่ง นะคะ ห้าแล้วก็ศูนย์
สี่หนึ่งห้าศูนย์
สี่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ
สี่หนึ่งห้าศูนย์นะคะ
ค่ะขอให้เฮงๆค่ะอ่าต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธ กลางคืนบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางคืนตบมือให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนหน่อยค่ะสวยงามมากเลยนะเงินมาเต็มเลยนะคะ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเก่ง
<laughs> มีทั้งแปดเหรียญมีทั้งเก้าเหรียญ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว สุดยอดนะเดี๋ยวคนวันอาทิตย์นี่จะต้องเอาตัวเลขจากคนวันพุธกลางคืนเนี่ยให้โชคลาภนี่นะ
สุดยอด
<laughs> นะคะสวยงามมากเลยนี่นะคะ อ่าเลข แปดเลขเก้านะคะหมายความว่าอนุญาตให้เสี่ยงแล้วนะคะเหรียญมาเต็มนะคะและได้ฉลองความสำเร็จแน่ ได้ฉลองความสำเร็จแน่นะคะหมายความว่าเราจะมีโชคลาภนะคะเข้ามารัวๆนะคะ อันนี้เราก็ไม่บอกว่านะเราอ่านตามไพ่นะป้าเปิ้ลนะ
ใช่ใช่ใช่
นะอาจจะมาทางอื่นก็ได้แต่เงินมาแน่ในวันที่สามสิบเอ็ดนี้
ใช่ ทางใดทางหนึ่ง
เออมาแน่นะคะและใครคิดที่จะเสี่ยงก็เสี่ยงได้นะคะแน่เห็นไหมคะสมบูรณ์จริงๆด้วยนะแล้วก็บอกว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นเนี่ยได้แล้วแบ่งปันนะเออนะได้แล้วทำบุญ
ให้แล้วทำบุญให้ผู้ญาติผู้ใหญ่อะไรแบบเนี้ย
อืม อ่านะคะมันจะหนุนนะหนุนแล้วเราก็จะมีโชคลาภเข้ามาอีกพี่น้องวันพุธกลางคืนขานะยินดีด้วยนะยินดีล่วงหน้าเลยนะไพ่ออกมาแบบนี้นะคะนะอ่าคราวนี้บอกว่าถ้าจะถามว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะเที่ยวนี้ก็บอกว่าเป็นตัวเลขของเราเองนั่นแหละค่ะนะเพราะว่าไพ่ของเรานั้นคือตอกเหรียญอยู่
ใช่
เป็นตัวเลขอายุก็ได้เนาะ
อือฮึ
เลขอ่าบัตรบัตรประชาชนก็ได้นะ
บัตรประชาชนของตัวเองหลังหลังท้าย
เออนะคะก็ก็แล้วแต่นะคะนี่นะไลน์เดียวพอ
ใช่
ส่วนเลขหน้าไพ่นะอาจจะให้กับพี่น้องวันพุธกลางคืนได้ด้วยนะเที่ยวนี้มีเลขแปดมีเลขเก้ามีเลขสามแล้วก็มีเลขสี่ค่ะ
ค่ะลูก
แปดเก้าสามสี่ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆเลยค่ะสวยมากนะคะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนอ่าขึ้นไพ่งานทั้งนั้นเลยนะคะยังไม่มีเหรียญเนาะขึ้นไพ่งานทั้งนั้นเลยนะคะอ่าและก็บอกว่าขึ้นไพ่
ฮะ ไม่กินไม่กินไม่กินค่ะลูก
The Death นะคะไพ่ The Death เป็นไพ่ใหญ่นะคะอ่ามาแล้วนะเป็นไพ่ใหญ่นะคะอ่าแล้วก็ Hanged Man ขึ้นพี่น้องขาไม่มีเหรียญนะคะแต่มีไพ่ใหญ่สองใบถามว่าน่าเกลียดไหมก็ไม่สวยนะคะอ่าเนื่องจากว่าเรามีความกังวลและเรามีความเครียดกลัวว่าจะหนักกันไปใหญ่นะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะนะเที่ยวนี้ถ้าจะหยุดได้สักงวดนึงก็จะดีเขาบอกว่าเรามัวแต่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะและมันจะมีความกังวลนะมีความเครียดและบางท่านอาจจะไม่สบายด้วยนะขณะนี้หยุดสักวันหนึ่งนะคะไม่ต้องเสี่ยงเนาะไม่ต้องเสี่ยงเนาะเพราะว่ามันไม่สวยไงคะเสี่ยงไปก็แค่นั้นเนาะเออแต่ว่าก็ไม่ได้ว่านะอันนี้เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ว่านะพอลุ้นๆนะป้าเปิ้ลนะ
เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไร เออเล็กๆน้อยๆจ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออแต่ว่าไม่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 ค่อยไม่ค่อยสวยนะคะอ่ะฉะนั้นบอกแต่เลขหน้าไพ่พอค่ะนะคะมีเลขอะไรบ้างนะคะมีเลขหนึ่งสามนะคะและก็สองสี่
หนึ่งสามสองสี่
อ่าหนึ่งสามสองสี่ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดี
จดไว้นะคะจดไว้ด้วยนะคะ
ขอให้เฮงๆค่ะจดนะคะจดนะคะอืมสวัสดีนะคะหนึ่งร้อยท่านนะคะเอ้ยน่ารักมากเลยนะแฟนคลับป้าหมอนี่อ่ะต่อไปวันศุกร์วันศุกร์คุณ
ป้าเปิ้ลจัด
คุณป้าเปิ้ลจับนะคะวันศุกร์นะจับให้กับพี่น้องที่เกิดวันศุกร์นะคะมาแล้วนะมาแล้วนะเอออ่ามาแล้วนะ
อืม โอเค
อ่ามาแล้วนะคะพี่น้องวันศุกร์ขอเปิดหมดเลยนะ อ่าตบมือกับพี่น้องวันศุกร์ค่ะ
ตบน้อยเก่ง
อ่าอ่าไพ่หนึ่งเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันศุกร์ป้าอ่า
โชคดีมีชัยแล้วโชคดีมีชัยแล้ว
ป้าเปิ้ลมอบเหรียญให้นะคะมอบเหรียญให้พี่น้องวันศุกร์แต่มีไพ่เตือนอยู่ใบหนึ่งนะคะ อ่าถ้าพี่น้องวันศุกร์ก่อนที่เราจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่อไปนี้เนี่ยทะเลาะ กับคนในบ้าน ไม่ต้องเสี่ยงผิด นะเพราะฉะนั้นมินเม
ขอใจเย็นๆเงียบเงียบเงียบ
ใจเย็นๆห้ามทะเลาะกันเพราะขึ้น Tower ถ้าเกิดว่าเราขึ้น
อืม
Tower นะไพ่ขึ้น Tower และเราไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ถูกแน่นอนนะคะ
ใช่
นั่นหมายความว่าเราจะต้องควบคุมอารมณ์ตั้งแต่นี้ต่อไป
ใช่ใช่
จนกว่าหวยจะออกหรือว่าลอตเตอรี่จะออกรางวัลจะออก
ใจเย็นๆสงบ
ต้องใจเย็นๆนะไพ่มาให้แล้วนะอยู่ที่เราเลยนะคะและ
สติอารมณ์
guideline ดีเยี่ยมนี่คือไพ่หมอดูนะคะราชินีพระจันทร์นะนั่นหมายความว่าคุณป้าเปิ้ลนี่คือตัวแทนของคุณป้าเปิ้ลนะคะคุณป้าเปิ้ลจะให้โชคลาภกับพี่น้องที่เกิดวันศุกร์จริงๆด้วยนะคะเอาไว้อยู่นะมาแล้วนะคะเอาไว้อยู่นะฉะนั้นแล้วอนุญาตให้เสี่ยงและอย่าให้เป็นทุกขลาภนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าพอเรามีเงินเข้าแน่นะในวันที่สามสิบเอ็ดนี้มีเงินเข้าแน่ แต่ดูว่าจะเสียเงิน ก็ไม่เป็นไรนะ
นะอืม
ดูว่าจะเสียเงินนะอาจจะมีอะไรเสียหายในบ้านต้องซ่อมต้องอะไรนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะนี่อย่างนี้นะนะพี่น้องคะเอาไว้อยู่นะเที่ยวนี้มาให้แล้วนะคะมาให้แล้วนะโชคลาภของพี่น้องวันศุกร์นะคะ อ่าและก็เลขนำโชคมาจากไหนนะคะขออนุญาตนะสะดุดหน่อยนึงโทรศัพท์ เข้า อ่านะคะอ่าเลขนำโชคมาจากไหนนะคะ อ่า เลขนำโชคมาจากไหนนะเขาบอกว่ามาจากเซนส์พิเศษของเราเองค่ะความฝันนะฝันแม่นๆนี่เลขนี้เลยค่ะนะคะมาจากเซนส์พิเศษของเรานะคะเซนส์แม่นเกี่ยวกับตัวเลขไม่ว่าจะฝันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอ่า
ใช่ใช่
คราวนี้นะคะมาดูเลขหน้าไพ่นะคะพี่น้องจ๋านะเลขหน้าไพ่มีเลขอะไรบ้างมีเลขหนึ่งหกนะคะ ห้าสอง
หนึ่งหกห้าสองนะคะ
หนึ่งหก ห้าสองนะคะ
จดนะคะ
อ่าหนึ่งหกห้าสองนะคะ
หนึ่งหกห้าสอง
อ่าขอให้พี่น้องวันศุกร์เฮงๆเลยค่ะเนาะหนึ่งเออหนึ่งเหรียญโตๆนะคะ
โชคดีมีชัยนะคะ
ดูพี่น้องวันเสาร์บ้าง นะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะอ่าว่าไงพี่น้องวันเสาร์นะขึ้นเลเวอร์แล้วก็ขึ้น เอ่อ อัศวิน นะคะขึ้นอัศวินนะคะอัศวิน ถือไม้เท้านะสะดุดนิดนึงนะคะมีคนโทรเข้ามานะคะพี่น้องค่ะนะรำคาญหน่อยไม่เป็นไรนานๆครั้ง นะเขาบอกว่าอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะนะขึ้นดาบเนาะแล้วก็ขึ้นเลเวอร์นะอย่ามุ่งมั่นตั้งใจให้เยอะเกินนะพี่น้องวันเสาร์เที่ยวนี้นะใจเย็นๆนะลงทุนน้อยๆนะ นะเพราะว่าไพ่ยังไม่มีเหรียญนะคะอ่าขึ้นงานอีกต่างหากนะคะแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดนะคะเสี่ยงได้แต่ไม่สวยนะและก็อย่ามุ่งมั่นตั้งใจมากเอาเป็นเอาตายว่าจะต้องเสี่ยงต้องลงทุนแค่น้งแค่นี้นะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยออกมาบอกว่าคุณจะได้เงินมาจาก บริวารคนรักเป็นหลักนะคะมาจากลูกค้าเป็นหลักนะคะพี่น้องขานะมาจากงานเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ขาเที่ยวนี้เบาๆได้เบาๆนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ แต่จะถามว่าเลขหน้าไพ่เอ่อตัวเลขมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆ นะคะและก็มาจาก บุตรหลานบริวารคนรักนะเกี่ยวข้องกันนะสองไกด์ไลน์นะคะสองไกด์ไลน์นะคะนี่และเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขสี่หก และก็หนึ่งห้าค่ะป้าเปิ้ล
สี่หกหนึ่งห้านะคะ
อ่าสี่หกหนึ่งห้าสวยใช่ไหม
เลขสวยเลขสวย สี่หกหนึ่งห้าค่ะ เลขสวยเลขสวย
<laughs> ป้าเปิ้ลรักเลขอะไร
เลขหก
อ่าป้าเปิ้ลรักเลขหก นะถ้ามีหกนะคะ
หกกับห้าวันนี้หกกับห้า
ต้องมี อ่ะตตู้แต่ป้าเปิ้ลรักหกกับห้านะคะอ่าหกกับห้านะมีเลขหกอย่าลืมเลขเก้านะคะมีเลขหกอย่าลืมเลขเก้านะคะอ้าวคราวนี้ขอพี่น้องวันเสาร์เฮงๆเอาละค่ะนะคะใครขอ เลขนะคะ ปู่พญานาคกับเลขไอ้ไข่นะขอได้ไหว้รับเนี่ยนะมาแล้วนะป้าเปิ้ลขาส่องหน่อยค่ะ
ไอ้ไข่ ส่งค่ะ
ยกหน่อยค่ะนะคะ
โอเคค่ะ
อ่ายกหน่อยยกไปที่กล้องหน่อยนะให้มองเห็นหรือเปล่านะ
โอเคชัดๆนะคะ
อ่าชัดหรือเปล่า มองไม่ชัดมองไม่ชัดนะคะมองไม่ชัดเดี๋ยว อ่ามองไม่ชัด มองไม่ชัดอ่า
มองไม่ชัดเดี๋ยวบอกให้นะคะ
อ่ามองไม่ชัดบอกให้ค่ะป้าเปิ้ลขาบอกให้เนาะอ่ะพี่น้องจดค่ะสวัสดีนะคะไม่ได้ทักทายทุกคนนะต้องขออภัยเพราะว่าไลฟ์สดนั้นมันมีข้อจำกัดนะคะสัญญงสัญญาณไม่ค่อยที่จะโอเคสักเท่าไหร่อืม
ค่ะ เลขของของปู่นะคะ
อ่ะ
เลขอะไรนะ
เลขของปู่เลขอะไรเอ่ย
เก้าอะไรนะ
อ่ะดูเก้า
เก้าหกเก้า
อ่าเลขของปู่
เก้าหกเก้า
เก้าหก เก้า
ของไอ้ไข่เจ็ดหกเก้า
ของ ไอ้ไข่ เจ็ด
หก
หก
เก้า
เก้าค่ะพี่น้องค่ะสวยเนาะเออเลขสวยนะเอาใหม่
โอ้สวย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 ค่ะ
เลขพ่อปู่พญานาค
เก้าหกเก้า
เก้าหก เก้า
ของไอ้ไก่เจ็ดหกเก้า
อ่าของไอ้ไข่ เจ็ด หก เก้านะคะ
โอ้โหเลขเลขเลขสวยเลขสวย
อ่าเลขสวยนะคะ
จดเลยนะคะจดเลยนะ
จดเลยนะคะแล้วก็คุณป้าเปิ้ลบอกว่าหกกับห้า
อืม
นะคะหกกับห้านะคะโอเคเอา
แต่นี้มีเลขคู่มาของพ่อปู่นะคะ
อ่าของพ่อปู่มีเลขเลขเลข
เก้าหกเก้า
เก้าเก้าเลขคู่นะคะระวังเลขเบิ้ลนะเที่ยวนี้นะ
อ่าลองเลขเบิ้ลใช่ใช่ใช่น่าจะเบิ้ลน่าจะเบิ้ล
น่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ เอาละค่ะพี่น้องค่ะนะมาในเที่ยวนี้นะคะมาในวันนี้นะคะก็
เออ
อยากจะมาบอกพี่น้องบอกว่าทุกการเสี่ยงนั้น ทุกการลงทุนมีการเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราต้องกำลังของเรานะคะพี่น้องค่ะและก็ขออวยพรเนาะ
จะจะจะขออวยพรให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะ
ขออวยพรให้กับพี่น้อง อ่า ทุกๆอ่า
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์
เอา อ่าขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เลย
ค่ะ
ขอให้เฮงเฮงรวยรวยนะคะ
เฮงเฮงรวยรวย ก็ได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะคะทุกๆท่านทุกๆคนใครที่มีหนี้สินก็
อ่า
ขยันซื้อหน่อย
<laughs> ใครที่มีหนี้สินขยันซื้อหน่อยเออ
ขยันซื้อหน่อยจ้ะ เออ
นะกำลัง
ขอโชคดีมีชัยทุกๆคนนะคะ
ค่ะขอให้พี่น้องกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็ในวันที่สามสิบเอ็ดนี้
สวัสดีค่ะ
โชคดี
โชคดีนะ
นะคะมีเงินเข้ามือค่ะ
ค่ะจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย อืม
อันนี้กระโถไหมเออ